สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้พามาดูอะไรฮะนู่น นี่เราก็จะมาชิม ชิมสดๆคาต้นนะ <laughs> นานแล้วไม่ได้กิน <laughs> ฮะ เยอะแยะฮะ นี่เตรียมมาพร้อมแล้วนะ นี่ นี่เลย ฮะ นี่เลย มา ลอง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  ตะลิงปิงครับ นี่คือตะลิงปิง โอ้ย เปรี้ยวปาก นี่เลย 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 มา มาครับ มาเลย <coughs> มา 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 นี่ครับ วันนี้เข้ามาตรวจงาน ก็ให้ลูกน้องหยุดนะฮะ วันนี้วันหยุด พรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็เหลืออีกสองหลังนะ ก็จะเสร็จแล้ว พรุ่งนี้มะรืน อีก 2 วันก็เสร็จนะ มีขึ้นไปข้างบนเยอะนะฮะ แต่ร่วงก็เยอะแล้วนะ เอาลูกแก่ๆหน่อย กระรอกเยอะฮะ มาแซ่บๆครับ พริกเกลือ <laughs> ตาสว่างเลย อันนี้กินไปแล้วกินน้ำไปในชุ่มคอเลยนะครับ แก้ไออะไรพวกเนี้ย จะผสมยาแก้ไอ ถ้าเราไอเนี่ยจะมีไอ้นี่มา กำลังกินได้เนี่ย ทำพริกเกลือมาก็กินอ่ะแก้ไอ อ๋อสุดยอดสุดยอด ดอกครับนู่นอ่ะ ดอก ที่ร่วงแล้วก็มีเนี่ย แต่ผมเนี่ยอยากกินเนี่ยลูกสุกๆร่วงๆเนี่ยเยอะฮะ กินต่อกินต่อ มาครับแซ่บๆครับ อันนี้ก็ไม่ถึงอาทิตย์ก็ร่วงแล้วแต่เขาจะออกมาใหม่เรื่อยนะเนี่ย จะออกดอกใหม่มาเรื่อยเลยนะเนี่ยดอก นี่ก็ขึ้นใหม่ๆ เนี่ยจะดอกจะออกจากโคนต้นขึ้นมาเลยอ่ะ ขึ้นมาเลย เอามา วันนี้ก็ให้ลูกน้องหยุดไปก่อน เขาเหนื่อยฮะให้หยุดพักก่อน แต่ผมไม่ได้อยู่แหละตะลอนไปเรื่อย เข้ามาดูงานมั่ง ไปธุระปะปัง ซ่อมเครื่องบ้างอะไรมั่ง เป็นคนที่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ ถ้าอยู่ก็ไป อยู่กับน้องวัวนั่นแหละ <laughs> ทำอะไรอยู่คอกวัวนั่นแหละ คอกวัว ฟาร์ม ปลาดุกฟาร์มหอย ฟาร์มกบ วันนี้เข้ามาในสายงาน ในนี้ผมก็ทำงานรับงานอยู่ในนี้ก็10 กว่าปีแล้วนะครับ เลยบอกโอ้บ้านลุงเยอะ เยอะเป็นร้อยฮะในนี้ที่ผมดูแลอยู่ <laughs> เหมือนบ้านผมแหละ <laughs> เจ้าของบ้านก็บอก ลุงดูเหมือนบ้านลุงเลยนะ ยกให้เลยว่างั้น <coughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ใส่หมวกใหม่ เท่ไหมฮะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ